ทุกคนครับก่อนเราจะไปดูหนังกันต่อนะฝากทุกคนกดไลค์นะผมและก่อนหน้านี้ผมขอให้ทุกคนได้เห็นความงามของชุดฟุตบอลสีดำแดงที่สุดเท่อันนี้เห็นไหมครับบอกเลยนะฮะว่าใส่ชุดบอลอันนี้แล้วไปยิงคนบอกเลยว่าโคตรเท่ดูสิครับ ยังไม่พอฮะผมยังมีชุดนักเรียนแฟชั่นอันนี้ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของมันอีกเห็นไหมครับสำหรับชุดสุดน่ารักอันนี้นะบอกเลยว่าต้องถูกใจสาวๆนะฮะผมแล้วก็ใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงผมว่าต้องมีนะเพราะใส่ปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มความน่ารักได้เยอะเลยนะครับผม
เอาละนักเรียนทั้งสองคนวันเนี้ยเปิดโรงเรียนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ทุกคนกลัวโควิดไม่มีใครมาเลยมีเธอสองคนนี่แหละเออเดี๋ยวดิแล้วยายมินตาทำไมไม่มาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่เหรอ
เออมินตาบอกว่าฝากหนูมาลาครัวค่ะ วันนี้มันไม่ค่อยสบาย
เออก็ดีแล้วถ้าช่วงนี้เป็นอะไรขึ้นมาก็อยู่บ้านก่อนแล้วกันกลัวโควิดว่าแต่เธอจะลาให้เพื่อนตอนไหนเนี่ยนี่มันจะเลิกเรียนแล้วนะ
<laughs> ขอโทษค่ะครู ก็หนูลืมนี่
เอาล่ะสำหรับคาบนี้นะมันคือคาบภาษาไทยนักเรียนมีสองคนครูก็ไม่รู้จะสอนอะไรครูก็เลยคิดเกมมาให้เธอสองคนแข่งกันหน่อยโอเคไหม
เกมอะไรอะครับครูให้ผมแข่งกับคาเพียวเนี่ยนะผมก็ชนะมันง่ายๆเลยดิครู
หืม ไอ้ล็อก
เฮ้ยต่อหน้าครูนะเนี่ยพูดจาให้มันดีๆกันหน่อยได้ไหมเป็นเพื่อนสนิทกันแท้ๆครูเห็นพวกแกแม้แต่เด็กๆไปไหนก็ไปด้วยกันเล่นก็เล่นด้วยกันทำไมชอบพูดไม่ดีต่อกันวะอีกอย่างล็อกแกเป็นผู้ชายพูดกับผู้หญิงให้มันดีๆเอาล่ะเดี๋ยวครูจะให้เธอสองคนน่ะสลับกันพูดคนละสองครั้งโดยหัวข้อที่มีชื่อว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่รักจริงกว่ากัน
เออครับครู <laughs> ได้เลยครับครู
ได้ค่ะครู หนูก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
ถ้างั้นเริ่มที่ฝั่งผู้หญิงก่อนแล้วกันลุยเลยค่ะพี่โอ
ค่ะครู ครูโจคะ ยังไงอะผู้หญิงอะก็ต้องรักจริงกว่าผู้ชายอยู่แล้วค่ะ เพราะใครๆเขาก็รู้ว่าผู้ชายมันเจ้าชู้แทบทุกคน ไม่งั้นมันจะมีคำคมที่ว่าผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษเหรอคะ ที่มันมีคำคมนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าผู้ชายอะมันเจ้าชู้ทุกคนไงคะ
เฉียบสุดยอดเลยเอาล่ะล็อกแกจะแก้สถานการณ์ยังไงลองดูดิลองดูดิเอาเริ่ม
<laughs> ครูครับมันก็ไม่จริงเสมอไปหรอกนะครับไอ้คำพูดนั้นน่ะมันก็เป็นคำพูดของคนที่เจ้าชู้แต่ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้อ่ะเขาก็มีกันตั้งเยอะแยะและผมว่าที่จริงแล้วผู้หญิงอ่ะเจ้าชู้เยอะกว่าผู้ชายแน่นอนครับครูเพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันเจ้าชู้ได้ง่ายกว่าผู้ชายไงครับเป็นผู้ชายกว่าจะได้เป็นแฟนกับใครสักคนก็ต้องจีบเขาต้องทำหลายๆอย่างกว่าจะได้ผู้หญิงมาสักคนนึงแต่ผู้หญิงอ่ะแค่เสนอตัวเข้าไปผู้ชายคนไหนก็เอาแล้วผู้หญิงเลยเจ้าชู้ได้ง่ายกว่าผู้ชายทำให้ผู้หญิงอ่ะ จ้าชู้มากกว่าผู้ชายไงครับครู
เอ้า ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ที่นายว่าผู้หญิงเสนอให้ใครผู้ชายก็เอาหมด ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็แสดงว่าผู้ชายต่างหากล่ะที่เจ้าชู้อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงมาเสนอให้อ่ะ ก็ไม่คิดที่จะเลือกเลยใช่ไหม ไม่คิดถึงหน้าแฟนเลยใช่ไหม ใครเสนอให้อ่ะก็เอาหมดเลยเหรอ แบบนี้ก็ชัดแล้วนะคะครูว่าผู้ชายอ่ะมันเจ้าชู้กว่าผู้หญิงอยู่แล้ว
แต่ถ้าผู้หญิงมันไม่เจ้าชู้เสนอมาก่อนอ่ะผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องไหมฮะ
ก็ถ้าผู้ชายมันไม่เจ้าชู้อ่ะ มันก็คงไม่เป็นไรหรอก
จะบ้าเหรอฮะ
เอ้ยพอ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 อะไรกันเนี่ยโอ้ยให้เถียงกันแบบดีๆพูดจากันดีๆนี่เริ่มได้อีกแล้วเริ่มอีกแล้ว
เออขอโทษครับครู
เออ ขอโทษค่ะครู
เฮ้ยเอางี้พวกเธอสองคนอ่ะลองทำความรู้จักกันใหม่ดิแบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอ่ะและเพิ่งเจอกันครั้งแรกอ่ะ
เออไม่เอาอะครู
ใช่ครู จะทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะ
เออน่ะทำตามที่ครูบอกไม่ทำหักคะแนนนะ
คร
โอ้ครูู
เออเร็วๆนับหนึ่งถึงสามพวกเธอลืมไปเลยว่าเธอสองคนรู้จักกันและทำความรู้จักกันใหม่เหมือนเพิ่งเจอกันครั้งแรกโอเคนะเอาละหนึ่งสองสาม
เออ
เออ
เร็วดิ
เออ สวัสดีครับ
เออหวัดดี
เออเธอชื่ออะไรเหรอ
เราคาเพียวอ่ะ
อ๋อ เราชื่อล็อกนะ
อืม ยินดีที่ได้รู้จักแล้วกันนะ
เอออืม ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะ
เออเห็นไหมพูดกันดีๆอะก็น่ารักออกเธอสองคนอ่ะดูไปดูมาเหมาะสมกันเหมือนกันนะเนี่ย
เออครูพูดอะไรของครูอ่ะ หนูขอตัวนะ
อ่ะเอ้ายังไม่ได้อนุญาตเลยโอ้
เร็วดีล็อกเร็วดี ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เป็นอะไรของเธอเนี่ยยาคาเพียวให้ฉันมาส่งเข้าห้องน้ำทำไมฮะ
ก็ห้องน้ำผู้หญิงอ่ะมันเสีย แถมห้องที่ดีอ่ะมันก็เต็มไปหมดแล้ว นายช่วยเฝ้าหน้าห้องน้ำฉันหน่อยนะ ฉันจะขอเข้าห้องน้ำผู้ชายแป๊บเดียว
โอ้ยก็มาเข้าเลยก็ได้ไหมไม่เห็นต้องให้ฉันมาเฝ้าเลย
ก็เฝ้าให้หน่อยดีวะ ฉันเป็นผู้หญิงนะเว้ย ถ้าเกิดว่ายายมินตาอยู่อ่ะ ฉันไม่รบกวนนายหรอกนะ
โอ้ยเออรีบเข้าเลยเดี๋ยวยืนเฝ้าหน้าประตูให้
อืม แป๊บเดียว
เออเร็วๆด้วยขี้เกียจยืนนานปวดขาแล้วเนี่ยโอ้ย เรื่องอะไรฉันต้องมายืนเฝ้าวะเนี่ย
เฮ้ย ล็อก เข้ามาในนี้หน่อยดิ
อะไรอีกอะ
เออ เข้ามาช่วยหน่อย
โอ้ยอะไรนักหนาวะเธอเนี่ยฮะโอ้ยมีอะไรอีกอะ เออเออเอ้ยเอ้ยชอบถอดกระโปรงไม่บอกวะ
ไม่ต้องมาเขินหรอกนะใส่กางเกงขาสั้นเว้ย
เออไม่ได้เขิน ว่าแต่มีอะไรอะเกิดมีคนอื่นเข้ามาตอนนี้เขาเข้าใจผิดแย่เลย
คือกระโปรงฉันมันเปื้อนอ่ะ
อ้าวน้ำก็มีเพื่อนก็เช็ดดิ
เช็ดไม่ได้ มันเปื้อนประจำเดือนน่ะ
เอาแล้วเป็นผู้หญิงยังไงไม่ใส่ผ้าอนามัยวะ
ก็มันลืมนี่นา
แล้วจะทำไงอะจะใส่แบบนี้ออกไปนอกโรงเรียนเหรอ
จะบ้าเหรอ
แล้วแกทำยังไง
ก็
เสร็จแล้ว
เออเอ้ย
ไม่ต้องตกใจเลยนี่ก็กางเกงขาสั้นเหมือนกัน
เออไม่ได้ตกใจแล้วกางเกงของฉันอะ
กางเกงของเธอเหรอกางเกงของฉันฉันให้ยืมเว้ย
เออก็นั่นแหละแล้วมันอยู่ไหนอะ
ฉันอุตส่าห์ถอดกางเกงให้เธอเพื่อให้เธอใส่กลับบ้านก่อนยังพูดจากับฉันแบบนี้อีกเหรอ
เออขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะ
ฉันถอดให้เธอไปในห้องแล้วเข้าไปใส่ได้เลยใส่เสร็จแล้วอะซักด้วยนะเดี๋ยวว่างๆฉันจะเข้าไปเอาที่บ้าน
เออเดี๋ยวเย็นนี้แหละซักเสร็จจะเอาไปคืนให้ที่บ้านเลย
ไม่ต้องมาฉันว่าจะไปบ้านมินตาหน่อยอ่ะ
อ๋อเออ
อืมไปก่อนนะเว้ย
เออขอบใจมากนะ
บ้านอะไรใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยเออ
เสาร์อาทิตย์นี้แล้วใช่ไหมที่แกจะจัดการอะ
เออครับพ่อเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับวันจันทร์และวันอังคารเป็นวันหยุดด้วยครับก็เลยว่าจะชวนคาเพียวไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลครับพ่อแล้วตอนพักก็จะอยู่ในห้องกันสองคนผมก็จะได้จบเรื่องนี้สักทีครับพ่อ
<laughs> ดีมากไอ้ลูกชายไอ้ลูกรักดูไปดูมาแผนของแกเนี่ยมันสุดยอดจริงๆปลอมเป็นกระเทยเพื่อจะได้เข้าใกล้เพื่อได้สนิทกับผู้หญิงที่อยากได้พอได้เป็นเพื่อนสนิทกับเขาปุ๊บก็ชวนไปทะเลจากนั้นก็ทำการ สุดยอดไอ้ลูกชายแกคิดได้ไงวะเนี่ย <laughs> แบบนี้สิสมก็เป็นลูกของพ่อ
<laughs> ครับคุณพ่อขอบคุณนะครับ
ดีมากไอ้ลูกชายรีบจัดการให้มันเสร็จๆพ่อจะได้ลูกชายของพ่อกลับมาสักทีไม่ชอบเลยตอนแกแกล้งเป็นตุ๊ดอะไรแบบเนี้ยโอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
แบบนี้นี่เองเหรอฮะ
เออไอ้ล็อกแกแกมาได้ไงวะ
เลิกแกล้งเป็นกระเทยได้ละแกนี่มันที่ที่แท้แกแกล้งเป็นกระเทยเพื่อจะทำเรื่องแบบนั้นจริงเหรอวะฮะที่ผ่านมาที่เราเป็นเพื่อนกันแต่เด็กนี่เป็นเรื่องที่แกโกหกกันเหรอ
เออล็อก
แกเป็นใครกันไม่ยุ่งอะไรด้วย
ผมก็เป็นเพื่อนของคาเพียวและก็เคยเป็นเพื่อนของมันเพราะว่าตอนเนี้ยผมกับมันอ่ะจะไม่เป็นเพื่อนอีกแล้ว
เออล็อก
อย่าไปสนใจมันลูกมันน่ะทำอะไรลูกไม่ได้หรอกจัดการไล่มันไปซะลูก
เออพ่อ
พ่อบอกให้รีบไล่มันไป
เออครับ ไอ้ล็อกแกกลับไปได้แล้วไป
ฉันกลับไปก็ได้แต่แกจำไว้นะฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แกทำอะไรคาเพียวแน่
เอออย่างแกขวางฉันไม่ได้หรอกเว้ยกลับไปซะ
ไม่คิดเลย
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นกลับไปซะ
เออฉันกับแกไม่ใช่เพื่อนอีกแล้วเว้ย คาเพียว
จริงเหรอแก
คาเพียวเอ้ยคาเพียวเดี๋ยวก่อนคาเพียว
จริงดิ
อะไร
คาเพียว
หยุดพูดเลยแกฉันขอพูดก่อนเว้ย
คาเพียวอย่าไปฟังอะไรมันนะไอ้ล็อกมันบ้า
คาเพียวแกต้องฟังฉันเว้ย
อะไรเนี่ยอะไรของพวกแกสองคนมีอะไรก็พูดมาดิ
คือว่า
เออฉันว่ามันเสียเวลานะคาเพียวอย่าไปฟังไอ้ล็อกมันเลยมันบ้าจะตายเรารีบไปเดินห้างช้อปปิ้งกันดีกว่าคาเพียวเร็ว
ไปไม่ได้เว้ย
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยเงียบไปเลยทั้งคู่อ่ะเอาล็อกพูดมา
<laughs> คือว่าวันเนี้ยเมื่อกี้อ่ะฉันไปเยี่ยมมันที่บ้านใช่ไหมฉันก็เลยได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเว้ยคาเพียว
ความจริงอะไรของแก
ฉันขอเดานะ ที่มันมาหาแกที่บ้านเนี่ยมันชวนแกไปเที่ยวทะเลใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เนี้ย
เออแก แกรู้ได้ไงอะตอนแรกฉันก็ว่าจะชวนแกไปเหมือนกันนะล็อก แต่ยายมินตาบอกว่ามันมีเรื่องทะเลาะกับแกอะมันก็เลยไม่อยากเอาแกไป สรุปทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
ฉันไม่ได้ทะเลาะอะไรกับมันหรอกแต่ฉันน่ะไปรู้ความลับของมันต่างหาก
ความลับอะไรวะ
เออจากความลับอะไรอะคะเพียวอย่าไปฟังอีล็อกเลยมันบ้าไปแล้วตอนเนี้ยมันเกลียดฉันมันก็เลยจะใส่ไฟฉันแน่
ฉันอยากฟังก่อน ล็อกพูดมา
ฉันไปได้ยินมันที่บ้านมันกำลังคุยกับพ่อมันที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นผู้ชายเต็มตัวแต่มันปลอมเป็นกระเทยเพื่อที่อยู่ใกล้เธอแล้วก็ได้เธอไปไง
ฮะ
ตกใจใช่ไหมอ่ะฉันได้ยินตอนแรกอ่ะฉันก็ตกใจเหมือนกัน
<laughs> มุกบ้าอะไรของแกเนี่ย
เออไม่ใช่มุกนะเว้ย
<laughs> ยายมินตาเนี่ยนะจะเป็นผู้ชายอ่ะ ถ้าตุ๊ดแตกอย่างยายมินตาเนี่ยเป็นผู้ชายจริงอะนะ โลกเนี้ยก็คงไม่มีสาวประเภทสองแล้วล่ะ
ก็มันหลอกพวกเราไงมันคิดไม่ดีกับเธอด้วยฉันไม่ห่วงเธอนะฉันถึงได้มาเตือนเธอเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกสองคนไปทะเลาะอะไรกันมา เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยก็ห่างกันสักพักแล้วกัน เดี๋ยวฉันน่ะจะพายายมินตาไปพักที่ทะเล ส่วนแกก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะ
<laughs> เห็นไหมล็อกฉันบอกแกแล้วไงเหมือนที่ฉันบอกแกที่บ้านอ่ะ
เข้าใจแล้วฉันอ่ะมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับแกเลยใช่ไหมแกถึงไม่เคยเชื่อฉันไม่เคยฟังฉันเลยอ่ะ
อะไรของแกอีกวะล็อก ถ้าเป็นแบบนี้กลับไปเลยไป
เออฉันไปก็ได้เว้ยเธอเองอ่ะก็ไม่เคยแคร์อะไรฉันสักเท่าไหร่อยู่แล้วนี่
เมื่อไรจะจำว่าไม่มีเธอ เมื่อไรจะยอมรับว่าเธอนั้นรักใคร อย่าไปรบกวนชีวิตของเขาจะมีความสุขแล้วแค่นี้ก็ดีเท่าไรเมื่อไรจะ